ไอ้ทองเอกตีกับ เจ้าอินโดนั่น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 นะเห็นไหมเห็นไหม ดูครับดูครับ ดูความดุของมันครับ แปดจุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวเมียครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเมีย นี่ตัวผู้ครับ หายากนะครับเจอเต่านี้สองตัว สวัสดีครับผม JackTheSky ครับ ตอนนี้เจ้าทองเอก สองอาทิตย์แล้วครับ มันมาทุกวันเลยครับ มันมา มันก่อกวนทุกวันเลยครับ มันไม่กลัวจริงๆครับ พอหิวมันก็มามาเช้าเที่ยงเย็นแต่ปัญหาตอนนี้คือมัน ชอบไป ไปชวนตีกับฝั่งกรงเพาะนกผมครับ ทีนี้แม่นกผมมันไข่สี่ใบใช่ไหมครับ แม่นก พ่อนกมันคึกจัด จิกไข่หมดเลยครับสามฟอง เหลืออยู่ฟองเดียวครับทีนี้ แต่มันไม่รู้ทำยังไงมันครับทำใจครับ มันคึกจริงๆครับนี่มันก็นี่ผมเอานกมาอาบน้ำอาบแดดครับตอนเที่ยง เนี่ยมันก็มาครับ ผมก็เลยเอามะละกอกับกล้วยวางไว้ข้างบนเมื่อกี้ให้มันกินหน่อย แต่สงสัยที่มันมาทุกวันผมน่าจะวางอาหารให้มันกินนะแต่ถ้าผมหยุดให้อาหาร ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาหรือเปล่า มันอาจจะ ไปเที่ยวแล้วเจอคู่ที่อื่นมันก็คงไปครับ แต่ตอนนี้ผม ทดลองมาประมาณสองเกือบสองอาทิตย์แล้วครับมันไม่ไปครับ นี่ครับ มันก็มาอย่างนี้ครับ นี่ครับดูครับ มันกลัวที่ไหนฮะ เห็นไหมครับ แต่ทองเอก ยังไม่เจอคู่หรอก แต่ผมเห็นมันมีคู่อยู่นะครับมันพาคู่อยู่ แต่ที่ผมบอกอะ พอมันหิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาครับ แต่ปัญหาคือมันชวนนกตีครับผมกลัวมันจะจิกลูกตาอะไรอย่างเงี้ย คือว่าจิกลูกตาลูกนกเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยมันทะเลาะกับไอ้เจ้าอินโดแล้วตอนนี้เนี่ย เนี่ยไอ้อินโดมันเจ้าอินโดมันสู้นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันครับ นี่ผมนั่งอยู่ใกล้มากครับมันไม่กลัวฮะ เห็นไหมครับ มาทั้งวันนะครับกลัวใครที่ไหนครับ เดี๋ยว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 ตีกับเจ้าทองเอกไอ้ทองเอกตีกับ เจ้าอินโดนั่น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 เห็นไหมเห็นไหม อินโดมันสู้นะครับมันกลัวที่ไหนฮะ อินโดมีเชื้อป่าครับเชื้อนกป่า ค่อนข้างจะดุเหมือนกันครับ แต่เจ้าทองเอกนี่ก็ มีเชื้อป่าเหมือนกันนะครับ เชื้อป่าเจอเชื้อป่ามันก็เลยดุนะครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงเจ้าขุนไกรไหมครับ สายเบิ้ลครับนับดอก ตอนนี้คือ เอฟ ซี โทรมาถามแล้วก็ ทักแชทมาเยอะนะครับว่าขอเจ้าทองเอกนะคือปัญหาคือผม ลองดักจับมัน ลองเอาพะเนียดมาดัก แล้วก็ มันฉลาดครับ มันรู้ครับมันไม่ลงครับ มันก็เลยทำได้แค่นั่งมองครับว่ามันจะไปเมื่อไหร่มันไม่ไปครับ อยู่ตั้งสองปีกว่า เนี่ย นะครับ ไม่สนเลยครับชวน นี่ครับ เจ้าขุนไกรครับสายเบิ้ลครับ ยังไงครับ ขุนไกรร้อง ขุนไกรร้องโชว์ครับ ขุนไกรนะเบิ้ลครับสายเบิ้ล อายุยังไม่เยอะครับ ห้าเดือนย่างหกเดือนครับ เดี๋ยวจะเข้ากรงเพาะนะครับไม่กี่วัน เข้ากับไอตัวเมีย เชื้อด่างผาเผือกครับมาร์คหัวครับ ขุนไกรนี่ก็ เชื้อเผือกนะครับ ขุนไกรเป็นไงครับขุนไกรร้องทักอยู่ครับ ห้าหกเดือนครับแต่ แต่ลิกยาวนะครับลิกยาวแล้ว ดูดูดูครับเจ้าทองเอกครับ ชวนตีไปเรื่อยครับ นี่ครับ เจ้าทองเอกครับ มาทั้งวันจริงๆครับเมื่อวานมันก็มาครับ จะสองอาทิตย์แล้วครับเนี่ย นี่ตกเย็นครับ มาอีกแล้วครับมาตีกับเจ้าอินโดตัวเดิมครับ นี่ครับดู ช่างกล้าจริงครับ คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับไอ้ เจ้าทองเอกครับ นี่ครับ ก่อกวนจริงๆครับ สงสัยเจ็บใจครับที่ผมปล่อยไป นี่ครับ เป็นนกโครงสร้างตัวโตครับ แต่ดุนะแต่มันดุนะครับตัวนี้ ดูครับ นู่นนู่น ชวนตีเข้าไปเรื่อยครับ นี่พวกพ่อนกแม่นก ไว้รอ เข้ากรงเพาะมาเลยครับ แล้วก็รอเดี๋ยว อีกไม่กี่วันต้องไปให้เจ้าหน้าที่ตรวจแล้วครับ ดูครับดูครับเห็นไหมครับความ ความร้ายกาจของมันครับ ทองเอก มันไม่ยอมไปไหนจริงครับ อาเช้าเที่ยงเย็นเลยครับครบครบสูตร รู้สึกว่าตั้งแต่ปล่อยไปนี่ สีสัน ตัวมันจะแบบ หุ่นดีขึ้นเยอะเลยครับ ดูดูหุ่นก็รู้แล้วดูสีครับ สีหมึกอะครับดำเมี่ยมดูดูครับดูมันดุขนาดไหนครับดูครับดูครับดู ดู มันดุจริงนะครับทองเอก ผมก็กลัวเหมือนกันนะกลัวมันจะจิกตาตัวอื่นบอดครับ เออ แล้วแปลกมากครับ มันจะมาที่ไอ้กรงไอ้เจ้ายินโดตลอดนะครับ แต่ของเก่าแต่ก่อนมันก็แขวนอยู่ตรงนั้นนะครับที่มันมันคงจำที่มันได้ ดูมันดูมัน ดูมันดูครับ ไปนะเนี่ย ทองเอก เอกเอ้ย อืม ดูครับ มันสู้ขนาดไหนมันสู้ดุจริงๆครับ ทองเอก ทองเอกเอ้ย ทองเอกอย่าตีเขาสิลูก ทองเอก มันดุจริงครับ แต่มันอยากกลับมาครับแต่ที่ผมบอกครับ ดูครับดูครับ ดูความดุของมันครับ ทองเอกเอ้ย ดูครับดูครับความดุของมัน อืม อินโดก็ไม่ยอมครับเจ้าอินโดมันก็สู้นะครับ กลัวจะตาบอดเอาจริงๆครับ นี่ครับ สวัสดีครับ เจอเต่าข้างบ้านครับ สองตัวครับผม นี่ครับ ข้างบ้านผมเป็นธรรมชาติครับ เต่ามันเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ไม่รู้เต่าอะไรขอดูก่อน นี่ เฮ้ย เต่าหับด้วยครับ นี่ครับ หายากนะครับ เต่าหับเนี่ยมันใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับเนี่ย นี่เป็นตัวผู้ตัวเมียครับ นี่ เห็นไหม ตัวผู้ตัวเมียจริงด้วยครับ นี่ ไอตัวซ้ายมือน่าจะเป็นตัวเมียครับ นี่ตัวฝาจะเป็นผู้ครับเนี่ย ตัวผู้มีลายดำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เห็นไหมครับ แปด แปดจุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวเมียครับ ตัวนี้น่าเป็นตัวเมียครับ นี่ตัวผู้ครับ หายากนะครับ เจอเต่าอย่างนี้สองตัว เห็นไหมครับ นี่ เจอเต่าข้างกรงเพาะครับ สองตัวครับ มาหากินครับเนี่ยตอนเย็น นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ตัวเมียนะครับผม นี่ นี่ตัวผู้ครับ ใต้ท้องก็มีแปดจุดครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นเต่าหับครับ หายากมากครับ ไม่น่าเชื่อ มันใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ เต่านี้ นี่ครับ